ตอนนี้เราจะข้ามไปที่มาเลเซียครับจากสิงคโปร์นะ ข้ามไปมาเล ตรงยะโฮบารูนะ มันก็จะมีรถ หลายสายนะ ที่ไปก็ที่ดูมามี CW2 แล้วก็ 107อ่ะ แล้วก็มีสาย 107 ที่เป็นรถเมล์ธรรมดา แต่ CW2 ไม่แน่ใจน่าจะเป็นรถที่ไว้ข้ามไป โดยเฉพาะ ตอนนี้ก็มาถึงครับที่ ท่ารถ Queen Street Terminal นะ Bus. Yes, bus.
By car,
ยะโฮบารู
$10 one more.
ฮะ
By car.
อะไรนะ
By car, $10 one percent. Bus $5. $10, $10, $30.
Thank you. เราต้องขึ้นรถบัสแบบนั้นนะ CW2 แล้วก็มีคนมาเรียก แบบเป็นแท็กซี่ครับจะมาพยายามชวนไปนะ ก็ นั่งแท็กซี่ไปจริงๆมันเร็วกว่าเยอะเลยไม่ต้องรอด้วย ไม่ต้องมาต่อคิวขึ้นรถด้วยครับ มันคนละ10สิงคโปร์ดอลลาร์ก็ประมาณ 750 บาท มี 24 ชั่วโมงจริงด้วยบัส
Hello, excuse me, make a sorry, my visa you pay
Do you accept Mastercard?
Ada ah. Sakit-sakit pun bayar.
โอเคครับ Mastercard ก็ได้นะ นั่งมาประมาณนั่นแหละ 40 นาที โอเคครับลงไปเข้าด่านครับตอนนี้ อยู่ตรง Woodlands Checkpoint แล้ว ผ่านตมสิงคโปร์มาแล้วเป็นเครื่องอัตโนมัตินะ อันต่อไปคือกำลังจะไปเข้ามาเลยก็คือ เดินกลับออกมาแล้วก็ขึ้นรถสายเดิมของเรา มัน ต้องจ่ายอีก2นี่เป็น2อะไรไม่แน่ใจ2ริงกิตหรือว่า2สิงคโปร์ดอลลาร์